สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ ที เจ แอนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้พยัญชนะสฤษีกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เราไปฟังเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันเลยค่ะ
กอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันตอประตักขุนขันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ตอเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
ไปเราไปท่องคำคล้องจองกันก่อนค่ะ สฤษีหนวดยาว ถือไม้เท้าใหญ่ ท่านพักอาศัยอยู่ในป่าเอ่ย ต่อไปเราไปฝึกเขียนและระบายสีพยัญชนะสฤษีกันค่ะ
ฤาษี เขียนหัวกลม ขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไป เติมหัวกลมๆ มีหางออกมาจากด้านใน
ให้เด็กๆระบายสีพยัญชนะ สฤษีค่ะ ระบายสีพยัญชนะสฤษีเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืม ระบายสี รูปภาพด้วยนะคะ เลือกสีที่เด็กๆชอบ แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้ตัวสอฤาษีกันแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัด แล้วส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้แซนดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย